สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม MU เซเว่น นะครับ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบ นะครับ เครื่อง สามพัน เทอร์โบ นะครับ คันนี้เป็นสีขาวมุก สีเดิมโรงงานนะครับ ก็มีเก็บบ้างเป็นบางชิ้นนะครับ แต่รถหน้าตาเดิมไม่มีชนหนักนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับ คันนี้มีประกันสองบวกถึงเดือน ธันวาคมปีหกแปด นะครับ ใช้ยาวๆนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังสีครีมเดิมโรงงาน ครับ ตัวนี้เป็นแอร์ราวนะครับ แอร์หลังคา ชุดโอนอะไรเรียบร้อยพร้อมนะครับ ช่วงล่างแน่นดีนะครับ แอร์เย็นทั่วห้องนะครับ เกียร์ออโต้เข้า smooth คันนี้เปิดราคาที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท สามารถเข้ามาดูรถได้ที่ถนนพุทธบูชาทุ่งคุกรุงเทพนะครับ ไมล์อยู่ที่ แสนเก้านะครับ คันนี้ ถือว่าวิ่งน้อยนะครับ รถใช้งานน้อย ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ สี่ หก หนึ่ง ห้า หก เก้า นะครับ หรือสามารถวิดีโอคอลดูรถได้นะครับ มีบริการส่งทั่วประเทศนะครับ ขอบคุณมากครับ